ใช่แต่อ้วน
แม่ไม่ถามพี่ทิพย์เรื่องไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ที่แม่ที่พี่ทิพย์ให้เราใช้อะไอ้
อ้วน
นี่หัวกลมๆก่อนวาดกลมๆ
ขวดเล็กๆอะใช้ดี ไอ้เซ
เซ
กลม
รั่มเออ
รั่มใช่ไหม อ๋อ
ขวดเท่าไหร่
โอ้ยเฮ้ยเก่งเว้ยโอ้อาลากลงลูกน้องหนู
ๆใช่อ่ะอ่ะ
ไม่เป็นอันตรายไม่อะไรนะ
อะไรอ่ะอ่ะอ่ะ
มันแค่ทำให้
แม่น้าพองขึ้นด้วย
อ่า นั่นแหละลูกเก่งเก่ง
ทำให้หน้ามันชุ่มชื้น
ดึงขึ้นไปขึ้นไปข้างบน
จะไม่กัดไม่อะไรทั้งสิ้นเลย
ลากขึ้นไปข้างบน
เท่าไหร่พี่ทิพย์อันเนี้ยเซรั่มอ่ะ
เฮ้ยยังไม่เสร็จเลยน้องหนูอ่ะ <laughs> ลากอันนี้ขึ้นดูลูกลากขึ้นไป
อ่ะเติมหางเติมหาง
แต่ถ้าเอาสอง
เติมห่างอ่ะลากขึ้นลากขึ้นโอ้โอ้
เอ๊ะเออเก่งมาก
ยเก่งเว้ย อ่าวงกลมวงกลมน้ำสระอาม
เออ
อ่าไม่โท
มันใช้แล้วนะมันจะทำให้หน้าเราชุ่มชื้นหน้าเราเต่งตึง
อ่า อ่านี่อ่ะสระอาด้วยสระอาตัวนี้
หนูจะฉีดยาหนูก็จะเอาอะไร
อ่าลงลากลงมานี่เขาเรียกว่าน้ำเอออ่านว่าน้ำเนาะอำน้ำไม่โทน้ำ
อ่าพี่ทิพย์เอาเซรั่ม
นี่ขอไข่เฮ้ยนี่สระอีก็เลยเว้ยเออรักสระอีก็เลย
นี่นี่สระอิขีดตรงนี้ลูกขีดตรงกลางนี้ตรงกลางนี้
เดี๋ยวไปกระตั้งซื้อยาไม่เห็น
อ้าว <laughs> ขอไข่หายไปไหน
ไม่เป็นไร
พอพอพอ
ค่อยๆค่อยๆไป
จะลง YouTube ก่อน อ่า